จันเอ๋ยจันจาไม่ได้มาขอข้าวขอแกงใช่มาขอแหวนทองแดงไว้คอยสวมมือคนรัก จากคนขี้เหงาเมื่อมองจันเจ้าด้วยใจเศร้า นักความฝันลูกนั้นจมปรากจากบ้านที่รักวังมาเสี่ยงดวงถิ่นแคว้นแดนไพร เมืองใหม่หนองบัวลำพู พ่อเมืองนักสู้ นามรู้องค์พ่อเรศวร ลูกมาวอนวานอ้อนจันทร์คืนวันเต็มดวงขอพรชัยวอนขอทวงหากจันไม่ลวงสม ดังตั้งใจ หากจันประทานรางวัลฝันเพียงมาลัยขอเป็นแค่
ครับสวัสดีครับครับวันนี้ก็ ศรัทธา channel ก็ได้มาทำบุญที่วัดป่าหินเกิ้งนะครับผมวัดป่าห้วยหินเกิ้งอำเภอมัญจาคีรีนะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ก็ได้เวลาบ่ายโมงครับผมช่วงบ่ายนะครับก็จะนำพาพี่ๆเพื่อนมาชมบรรยากาศภายในวัดป่าหินเกิ้งมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ครับมารอบนี้ มาครั้งนี้ องค์พระพุทธรูปนะครับผมที่ ผมได้ทำการอัดลงคลิปให้พี่วินเพื่อนนะครับผมใน EP ก่อนๆนะครับ ตอนนั้นยังไม่แล้วเสร็จยังไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวนี้แล้วเสร็จ <coughs> สมบูรณ์แล้วนะครับผม เป็นพระพุทธรูป ปาง ไสยญาตินะครับปางไสยญาติโอ้ไม่ใช่ครับเป็นปาง น่าจะเป็นปางปรินิพพานครับเป็นปางปรินิพพานนะครับพี่เพื่อนครับ ขนาดความยาวก็45 เมตรนะครับความยาว45 เมตรนะครับ สูงก็จะราวก็จะประมาณ ตึก3ชั้นนะครับตึก3ชั้นครับความสูงประมาณตึก3ชั้น นะครับ สวยสดงดงามนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับผม ได้ลงสีเป็นสีทองนะครับสีทองเหลืองอร่าม โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนะครับ วัดป่าหินเกิ้งมัญจาคีรี สวยสดงดงาม ต้องขอแจ้งข่าวนะครับขอแจ้งข่าวให้พี่เพื่อนรับชมกันนะรับทราบกันนะครับ เพราะว่าวันที่ 20 พฤศจิกาคือเดือนหน้านี้นะครับผมทางวัดก็ได้ อาจจะ จัด บุญใหญ่นะครับผมบุญใหญ่ก็คือบุญ มหากฐินนะครับผมมหากฐินได้ทอด ที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดป่าห้วยหินเกิ้งครับผมวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ยังไงก็ บอกบุญนะครับมาถึงพี่เพื่อนนะครับผม ที่ได้ยินข่าวก็ มานะครับ เรียนเชิญได้นะครับผม วันที่ 20 พฤศจิกายนครับผมบุญมหากฐินอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดป่าห้วยหินเกิ้ง ครับจะมาชม องค์ปู่นะครับผม ปาง ปรินิพพานนะครับนี่ครับเป็นปางปรินิพพานไม่ใช่ปางไสยาสน์นะครับ ถ้าเป็นปางไสยาสน์นี่จะ มือของท่านหรือว่าแขนท่านจะค้ำนะครับผมจะ ค้ำอยู่จะ เขาเรียกอะไรนะภาษากลางค้ำนะครับผมค้ำตรง ขมับของท่านนะครับอันนี้เป็นปางปรินิพพาน ตรงจุดนี้ยังไม่ทาสีนะครับตรงหมอนเป็นรูปหมอนของท่านนะครับรูปหมอนหลวงปู่ ยังไม่ทาสีนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี้ยังไม่ทาสีครับตรงจุดเดียวนะครับมีจุดเดียวครับที่ยังไม่ทาสี ส่วนองค์ พระพุทธรูปนี้ทานะครับได้ลงสีได้ เรียบร้อยนะครับผม โอ้โหโมลี ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ในเขตภาคอีสานมีหนึ่งเดียวนะครับ <laughs> ผมอยากจะบอกว่ามีหนึ่งเดียวนะครับผม ในภาคอีสานมีที่นี่ที่เดียวนะครับผม ที่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก ขนาดความยาวตั้ง 45 เมตร ถือว่าเป็นองค์ใหญ่นะครับ เท่าที่เห็นมานะครับ เท่าที่เห็นมาจะไม่ องค์ใหญ่ ยาวขนาดนี้นะครับ องค์นี้ 45 เมตรนะครับผม จากพระบาทมาถึงเศียรนะครับ มาถึงเศียรของท่าน ความยาว 45 เมตร ความสูงก็ประมาณตึก 3 ชั้นได้นะครับ ตึก 3 ชั้นได้ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณ 10 กว่าเมตร วัดด้วยสายตาอยู่ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ความสูง อันนี้ผมถอดรองเท้านะครับ ผมถอดรองเท้าเดินนะครับ เพราะว่ามาสถานที่สำคัญเราต้องให้ความเคารพนะครับ ให้ความเคารพ สถานที่ด้วย โอ้โห เป็นหินนะครับเนี่ยเป็นไม้กลายเป็นหินนะครับพี่น้อง ไม้กลายเป็นหินนะครับ ไม้ต้องไม้ที่ ผ่านเวลามา โอ้เป็นล้านล้านปีนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นหมื่นปีพันปีหมื่นปี ถ้าจะเรียกไปทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกฟอสซิลนะครับอันนี้ครับเป็นฟอสซิล ซึ่งกลายเป็นหินนะครับ เป็นไม้แหละครับไม้ในยุคโบราณยุค น่าจะยุค ไดโนโซรัสหรือว่าไดโนเสาร์นะครับผมน่าจะยุคนั้นอยู่ประมาณนั้นนะครับ ตามประวัติศาสตร์นะครับ ทางหลวงตาท่านก็ได้นำมานะครับผมมา ประดิษฐ์ไม่ใช่มาประดิษฐ์มาประดับนะครับผมมาประดับ ตามองค์พระ องค์พระพุทธรูปนะครับ แทนอิฐบล็อกหรือว่าแทนปูนนะครับผม เพราะว่าเป็นพระ สถานที่อย่างนี้เป็นวัดห้วยหินเกิ้งเป็นวัดหินเกิ้งครับผมวัดป่าหินเกิ้งก็ ถูกต้องนะครับผมต้องเอา หินจริงๆครับมาประดับตามองค์พระ ให้เหมือนกับชื่อของวัดนะครับวัดป่าหินเกิ้งนะครับ โอ้โห ร้อนครับร้อนร้อนร้อน ไม่ได้ใส่รองเท้าครับร้อนมาก เดี๋ยวพาพี่ๆเพื่อนไปรับชมภายในศาลากันนะครับ ครับผม นี่ก็คือภายในบริเวณ เจดีย์นะครับภายในบริเวณเจดีย์หินนะครับ เจดีย์หินซึ่งทำจากหินจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งแกะ เป็นลายของ พระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นลาย พระฤาษีหรือว่า รูปแบบแกะเป็นลายต่างๆนะครับผมของเกี่ยวกับพุทธประวัติของพุทธศาสนา นะครับผมศาสนาพุทธของเรานะครับเป็นรูป หิน แกะลายต่างๆเป็นเศียรพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นรูปฤาษีก็มีครับ สมกับว่าเป็น วัดป่าหินเกิ้งนะครับผมวัดป่าหินเกิ้งอยู่ที่มัญจาคีรีนะครับ ก็ EP ก่อนนะครับ ศรัทธา Channel ก็ได้ อัปโหลดให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็น วันดีนะครับผมเป็นวันดีวันขึ้นช่วงขึ้น เดือนอะไรนั่นเนี่ย เดือนตุลาครับผมช่วงข้างขึ้นพอดีนะครับ ศรัทธา Channel ก็ได้มีโอกาส ได้มากราบครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงตานะครับ อยู่วัดป่าหินเกิ้งแห่งนี้ ซึ่งผ่านมาก็ไม่ได้ แวะเข้ามาหลายเดือนแล้วนะครับผมหลายเดือนแล้ว ก็ส่วนมากก็จะมาแทบทุกปีนะครับผม นี่ครับเป็นพระพุทธรูป แกะด้วยหินนะครับผม พระพุทธรูปหินนะครับแกะด้วยมือนะครับ เป็นงาน handmade ซึ่ง โอ้โหหาชมได้ยากครับ Rare item ก็ว่าได้หนึ่งเดียวในโลกนะครับผม วัดแห่งนี้นะครับที่วัดป่าหินเกิ้ง ท่านใดที่ไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญมาเยี่ยมชม สถานที่ภายในวัดนะครับวัดป่าห้วยหินเกิ้ง ซึ่งเป็นวัดที่น้อยคนจะรู้จักนะครับ คำว่าหินเกิ้งจะมีอยู่2วัดนะครับ อีกวัดหนึ่งอยู่ที่ อำเภอชุมแพนะครับขอนแก่นนะครับผม อันนั้นเป็นวัดป่าห้วยหินเกิ้งครับอันนี้เป็นวัดป่าหินเกิ้งครับพี่ๆเพื่อนครับ นี่ครับ ก็จะมี รูปวาดหรือว่ารูปเขียน ตามผนังหินหรือว่าตาม ก้อนหินนะครับไม่ใช่ผนังหินครับเป็นก้อนหิน เป็นรูปแบบต่างๆพระพุทธรูป พราหมณ์แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะครับ <laughs> ที่เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับผม ที่มีมายาวนานครับให้ ได้ชมกันหลายรูปแบบนะครับผมหลายแบบ จะเป็นหินหมดนะครับ หินก็ หลวงตาท่านได้มาจากภูเขานะครับผม จากเขาสถานที่แห่งนี้แหละครับวัดป่าห้วยหินเกิ้ง นำมาแกะนะครับ หรือว่านำมาสลัก ด้วยมือนะครับผมเป็นงานแกะด้วยมือ เยี่ยมชมได้นะครับอันนี้ก็เป็นไม้กลายเป็นหินนะครับอันนี้เป็นไม้กลายเป็นหิน หรือว่าเป็นฟอสซิลครับเรียกอีกอย่างก็คือฟอสซิลนะครับ ฟอสซิลไม้กลายเป็นหิน อายุ ของไม้กลายเป็นหินนี้ ต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปีนะครับไม่ใช่เป็น พันปีหมื่นปีนะครับต้องเป็นล้านล้านปีอันนี้เป็น ความ เชื่อนะครับความเชื่อบอกว่าความเชื่อ ทาง ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าได้นำมา กราบไหว้บูชาสักการะบูชาก็จะเป็นสิริมงคล แก่คนคนนั้นนะครับผม ถ้าได้ตกไปอยู่สถานที่ แห่งใดแห่งหนตำบลใดก็ สถานที่ที่ใดก็จะทำให้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับผม นี่คือความเชื่อนะครับของครูบาอาจารย์ได้ เล่า บอกต่อมานะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆเต่านะครับผมเต่าหิน ด้านในก็จะเป็น วัตถุมงคล หรือว่าเครื่องรางต่างๆที่หลวงตาท่านได้เก็บสะสมไว้นะครับ ส่วนพระมหาเจดีย์ก็จะมี วัตถุมงคลอยู่ด้านในนะครับผมตามคำบอก เล่าของหลวงตาท่านบอกว่าได้เก็บ วัตถุมงคลไว้ ภายในนะครับภายในเจดีย์หินแห่งนี้นะครับ นี่นะครับผม โอ้สถานที่ ต้องบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาครับผมเป็นสถานที่ที่ สมควรจะมาเยี่ยมชมนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับผม อยู่ขอนแก่นนะครับ อำเภอมันจา คีรี ตรงนี้ก็คือพระมหาเจดีย์นะครับผม นี่คือเจดีย์นะครับ เจดีย์หิน อะไรนะหินนพรัตน์นะครับ เจดีย์หินนพรัตน์ เจดีย์หินนพรัตน์ครับ ครับผม ก็พาพี่เพื่อนได้เยี่ยมชมสถานที่วัดป่าห้วยหินเกิ้งพอสมควรแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเดินทางกลับนะครับผม ยังไงก็ขอส่งบุญส่งกุศลให้พี่ๆเพื่อนนะครับผม ที่เข้ามารับชมช่องของศรัทธา channel ได้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ